ทำการทดสอบกลยุทธ์นี้ 100 ครั้งพบว่าอัตราชนะสูงถึง 87%ใช้แค่ 2 อินดิเคเตอร์เท่านั้น ตัวแรกคือ RSI เวอร์ชันใหม่ที่สามารถหาจุดกลับตัวได้แม่นยำ อีกตัวคือ EMA 100 ช่วยบอกทิศทางของแนวโน้ม กลยุทธ์นี้เรียบง่ายชัดเจนและโหดแบบมืออาชีพ อย่าเสียเวลาไปกับ RSI แบบเดิมๆ ที่ดูแค่เขตซื้อมากหรือขายมาก เทรดเดอร์จีนเขาอัปเกรดวิธีใช้ RSI ไปไกลแล้ว หลังจากนำกลยุทธ์นี้ไปทดสอบในตลาดคริปโต 100 ครั้ง กลยุทธ์นี้มีอัตราส่วนกำไรขาดทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 1-2 และอัตราชนะยังคงสูงถึง 87%นี่อาจเป็นระบบเดียวที่ทำเงินได้อย่างมั่นคงตลอดทั้งปี ผมจะแสดงผลการทดสอบทั้งหมดในช่วงท้ายของวิดีโอ อย่าพลาดเด็ดขาด เริ่มจากค้นหา RSI Prime บน TradingView แล้วเพิ่มเข้าไปในกราฟ จากนั้นเพิ่ม RSI แบบดั้งเดิมอีกหนึ่งตัวเพื่อเปรียบเทียบกัน ทั้งสองตัวมีหลักการเหมือนกันคือใช้เส้นบนล่างดูเขตซื้อมากขายมาก แต่ความแตกต่างคือ RSI เวอร์ชันใหม่นี้มีทั้งเส้นค่าเฉลี่ยและแท่งราคาที่แสดงแบบแท่งเทียน เข้าไปในการตั้งค่าแล้วเปลี่ยนรูปแบบแท่งเทียนเป็น Heikin Ashi Heikin หมายถึงค่าเฉลี่ยเป็นเทคนิคแท่งเทียนชั้นสูงจากญี่ปุ่น มันช่วยให้คุณมองแนวโน้มได้ชัดเจนกว่าการใช้แท่งเทียนธรรมดา และยังลดสัญญาณหลอกของการกลับตัวได้อย่างมาก ในเทรนด์เดียวกันคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน อย่างตรงนี้ RSI ดั้งเดิมไม่มีสัญญาณซื้อมาก แต่ RSI ใหม่กลับแสดงจุดซื้อมากถึง 2 ครั้ง สุดท้ายราคาก็ร่วงลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะแบบดั้งเดิมไม่สามารถให้สัญญาณที่แม่นยำได้อีกต่อไป จากนั้นเพิ่มเส้น EMA อีกหนึ่งเส้นเข้าไป แล้วเตรียมตัวเข้าสู่เส้นทางการทำเงินแบบเดือดๆได้เลย ค้นหา EMA บน TradingView แล้วเพิ่มเข้าไปในกราฟ จากนั้นเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วเปลี่ยนความยาวเป็น 100 เส้นค่าเฉลี่ยนี้มีไว้เพื่อบอกแนวโน้มของตลาด ถ้าราคาอยู่เหนือเส้น EMA เราจะมองหาโอกาสเข้าซื้อเท่านั้น แต่ถ้าราคาอยู่ใต้เส้น EMA เราจะโฟกัสเฉพาะฝั่งขาย ตัวอย่างเช่นในช่วงที่ราคากำลังขึ้นแบบนี้ ราคายืนอยู่เหนือเส้น EMA เงื่อนไขแรกถือว่าเป็นจริง แต่ตอนนี้ RSI Prime ยังแสดงแท่งเทียนสีแดงอยู่ เราต้องรอให้แท่งเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อน เมื่อเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเงื่อนไขที่ 2 ก็ถือว่าเป็นจริง เราก็สามารถเข้าซื้อได้ทันที จุดตัดขาดทุนให้วางไว้ที่จุดต่ำสุดของแท่งเทียน วิธีนี้ใช้จุดตัดขาดทุนที่แคบมาก ไม่มีทางขาดทุนหนัก วิธีทำกำไรมี 2 แบบ แบบแรกคือใช้แนวต้านด้านบนเช่นตรงนี้ แบบที่ 2 คือใช้ Risk Reward 1 2 หรือ 1 3 หลังจากนั้นราคาก็พุ่งขึ้นอย่างแรง แนวโน้มขาขึ้นยังคงอยู่ต่อเนื่อง แล้ว RSI Prime ก็แตะเส้นล่างอีกครั้ง ในขณะที่ราคายังอยู่เหนือเส้น EMA เราต้องรอให้แท่ง RSI เปลี่ยนเป็นสีเขียว เมื่อเปลี่ยนแล้วก็คือจุดเข้าซื้อ จุดตัดขาดทุนวางไว้ที่จุดต่ำสุดของราคา และจุดทำกำไรใช้ตาม Risk Reward ที่ตั้งไว้ สุดท้ายราคาก็วิ่งขึ้นต่อและไปถึงเป้าหมายกำไร ต่อไปเรามาดูวิธีหาจังหวะในการเข้าเทรดฝั่งขาย ราคาลดลงจนอยู่ใต้เส้น EMA แปลว่าตอนนี้ตลาดอยู่ในแนวโน้มขาลง หลังจากนั้นเกิดการดีดตัวขึ้นเล็กน้อย RSI เพิ่มแตะเส้นบนอีกครั้ง เรารอให้แท่ง RSI เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง และราคายังอยู่ใต้เส้น EMA ด้วย เมื่อครบทุกเงื่อนไขแล้ว เราก็สามารถเปิดขายได้ทันที จุดตัดขาดทุนให้วางไว้ที่จุดสูงสุดของราคา จุดทำกำไรตั้งตาม Risk Reward หลังจากนั้นราคาก็ร่วงแรงเกิดแท่งเทียนที่มีไส้ยาวมาก ต่อมาราคาเริ่มกลับขึ้นอีกครั้ง RSI เพิ่มแตะเส้นบนอีกรอบ ครบทุกเงื่อนไขอีกครั้ง เราก็สามารถเปิดเทรดฝั่งขายได้ ถ้าวางจุดตัดขาดทุนไว้ที่จุดสูงสุดตรงนี้ ราคาขึ้นไปอีกนิดก่อนจะลงทำให้โดนตัดขาดทุน แต่ถ้าเราวางจุดตัดขาดทุนไว้สูงขึ้นอีกนิด ดีนี้ก็จะทำกำไรได้ 2 จุดนี้จริง ๆ อยู่ใกล้กันมาก ถึงจะเลือกวางจุดตัดขาดทุนไว้สูงขึ้นก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะ เพราะงั้นเราต้องรู้จักปรับตัวให้ยืดหยุ่น ต่อไปมาดู RSI ดั้งเดิม ใน2ครั้งนี้มันไม่ได้ทะลุเส้นบนเลย ยังมีรายละเอียดบางอย่างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ในช่วงนี้ราคาลงมาต่ำกว่าเส้น EMA ชั่วคราว แต่หลังจากนั้นก็กลับมายืนเหนือเส้น EMA ได้อีกครั้ง พร้อมกับที่แท่ง RSI เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว ถ้าเจอเคสแบบนี้เราก็สามารถเข้าซื้อได้ หลังจากนั้นราคาก็ปรับตัวขึ้น ต่อมาราคาลงมาต่ำกว่าเส้น EMA อีกรอบ แต่ตอนที่แท่ง RSI เปลี่ยนเป็นสีเขียว ราคากลับยังไม่ปิดเหนือเส้น EMA อีก แบบนี้เราจะยังไม่เข้าเทรด แม้ว่าราคาจะเด้งขึ้นเล็กน้อยหลังจากนั้น แต่เงื่อนไขการเข้าเทรดต้องทำตามระบบอย่างเคร่งครัด ต่อไปผมจะทำการทดสอบกลยุทธ์นี้ทั้งหมด 100 ครั้ง โดยเลือกเหรียญคริปโตที่มีมูลค่าตลาดค่อนข้างสูง ใช้กรอบเวลา 15 นาทีขึ้นไป ตั้งจุดทำกำไรที่ Risk Reward 12 และ 13 ผลลัพธ์ที่ได้คือราคาถึงเป้าหมาย 12 จำนวน 46 ครั้ง ถึงเป้าหมาย 13 จำนวน 41 ครั้ง ส่วนจำนวนครั้งที่โดนตัดขาดทุนมีแค่ 13 ครั้งเท่านั้น สุดท้ายได้อัตราชนะรวมทั้งหมด 87%จะเห็นได้ชัดว่ากลยุทธ์นี้ทำกำไรแบบ 13 ได้บ่อยมาก แปลว่าเป็นระบบเทรดที่มีโอกาสทำกำไรสูง ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน